สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างโตมก็มาส่องเบิ่งตลาดนัด ตลาดนัดโคกระบือครับ ตลาดนัดอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอโพนวิสัย จังหวัดหนองคายครับ เพิ่นมีทุกวันศุกร์เด้อครับ มาเบิ่งครับว่าราคางัวแต่ละโต 16,500
เหม็น มันออกเหม็นนะ
บ่แม่นเป็นสัตว์แล้ววะ คือมีย่อยนะ
เหม็นน่ะ มันเหม็นออก มันอายุยังบ่ถึงดีเนาะ
16,500
ไปไกลตัวอ้วนไปเลยจมอยู่
ขายไปตามเนื้อผ้ามันนี่แหละ
6,500
ครับผม
ตัวนี้ 12,700 ตัวขาวนี่เด้ ตัวขาว 10,500 โอ้ มันตัวแม่เนาะ เดี๋ยวเอาชุดเล็กไปไหว้เจ้าที่ก่อนครับ ไง ซื้อมาฝากเจ้า
ขอบใจ ขอบใจ เออ
ผมก็สิเก็บนำจักเก็บสองเก็บอยู่ดอก
เก็บ เก็บ เก็บเอา เก็บเอา
เนี่ยเอิ้นไงนั่นไง
มา มา มาแก้ แก้นำกัน
ได้ความรู้
มันความรู้มันก็
ขอความรู้นำพ่อใหญ่
เคยซื้อเคยขายเป็นซั่นล่ะ
มา มาแค่
กูยังก็บ่ซื้อ
มันนี่อีพ่อ เนาะ คือยังผมสิหัดเอามาขายใหม่นี่ เฮาสิเริ่มจั่งใดนี่ เฮาสิเริ่มจั่งใด เฮ็ดได้ค่อยสิรู้
สิให้ว่าจั่งใดเนาะ มันเอาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวจะสิว่าจั่งซี้ คันบ่รู้บ่ฮู้จัก
โอ้
เอาจั่งซี้โลดไป
บ่รู้บ่ฮู้จัก
บ่ครับ เอาจั่งซี้โลดไป
มันต้อง
ต้องรู้ก่อน
ต้องรู้ก่อน
ครับ
ต้องเรียนรู้
ต้องเรียนรู้นะ เรียนรู้ เนาะ เอาจั่งซี้เนาะ ว่าซั่นเนาะ เอา คันบ่เชื่อก็ลองมึง
มันบ่แม่นตัวหนังสือใน
เออ ครับ ครับ
กระดาษ พอสิได้อ่านเป๊ะๆ เด้
เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนี่จบได้
แม่นบ่
ครับ อันนี้เรียนบ่จบคือไฮโล <laughs> เนาะ มันในตลาดหลายๆ แม่นบ่ล่ะ มันมาต่อควายต่อซ่องราบทราบ เสียเฮาพร้อมผู้ซื้อ พร้อมผู้ขาย เฮาเสียเฮาพร้อมผู้ซื้อผู้ขาย เฮาต้องพร้อมผู้ขาย บ่พร้อมผู้ซื้อ มีแต่ยอมซื้อ เฮาต้องเอาหมู่เฮามาพร้อมหมู่คุมื้อเด้ ตลาดได้พ้อกันบ่เด้
เพราะว่าในตลาดนี่มี เฮาต้องเห็นกันตลอด
เห็นกันตลอด อันซุมซื้อนี่ 4 เดือนก็บ่มา เดือน ขาดทุนน่ะ มันลดทั้งขาดทุนมันก็มี
แม่นบ่
ครับ
ขาดทุนมันก็มี
มี เอาคือจั่งซี้ดอกมา 20 บ่นี่
เออ
ยอด 20 บ่นี่ เอา คันเฮาสิขายก็ขาดแล้วเด้นี่ ขาดค่า บ่ขาดซื่อๆ แต่มันได้ค่ารถก็มี กินก็มี แม่นบ่เอาเนาะ
แต่ว่ายามได้เด้บัดนี้ ยาม เว้าถึงยามได้
เออ ยามได้ตัวเดียวก็ได้ 4-5,000 ก็มี
ตัวเดียวนะ
เออ มันทางนั้นได้
ติ
มันบ่ได้เสมอไป
5,000 นี่เคยได้บ่
โอ้ย เว้า
ต่อตัว
ต่อเว้าว่าปี 67 นี่เนาะ บ่เคยได้ ได้ 300 500 คันปี 64 65 บ่ว่าแล้ว ตัวละหมื่นก็ได้
แม่นอีหลีว่ะ
ครับ
หมื่นก็ได้
ได้ 30,000 ก็ได้
ตัวเดียวนะ
โควิด ตอนโควิด
หมายถึงงัวตัวเดียววะ
ตัวเดียวสอง
หรือว่าเบิดฝูง
เบิด บ่แล้ว ตัวเดียวสองตัวนี่ล่ะ คือแม่ลูกจังซี่นะ
ได้กำไร 30,000 วะ
เออ 30,000 ก็มี เอา
กำไรเด้ บ่แม่นต้นทุนเด้
กำไรครับ
ป๊าด
ช่วงมันได้
ช่วงมันได้เนาะ
เออ